ตอนนี้ก็ได้เดินทางมายังสวนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในสวนกัน
มองเข้าไปปลาไปครับ
นี่ก็เป็นกระต๊อบนะฮะกระต๊อบไปนานะฮะบรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อยครับเวลาก็ประมาณ บ่าย 3นะในเวลานี้ อุปกรณ์มีพร้อมทุกอย่างครับกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำเย็นนะฮะ นี่แม้กระทั่งนี่ปักใจสี่ก็คือถ่านนะฮะเนี่ยเป็นคนเอาถ่านนะครับ อุปกรณ์นะครับสนามนี่ท่อเอาไว้ดูดน้ำออกนะครับ ดูดน้ำเข้า เดี๋ยวเราไปดูนะนอนรอเลยนะครับผมนี่นอนรอเลยว่ามีอะไรมาให้กินหรือเปล่านะครับสองตัวนะฮะหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะนี่สวยด้วยตัวนี้นะครับมานี่มาบักคำมานี่มาบักคำตัวผู้นะฮะสวยมากเลย ตัวนี้ถ้าจะปล่อย20,000ได้ตัวนี้ สวยตัวผู้ ดูไข่เริ่มนะครับไข่เนี่ยนะเดี๋ยวเราไปดูที่นากัน ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกนะแล้งหน่อยนะครับ สภาพที่เคยนะครับที่เคยเลาะดินออกนะก็จะต่ำประมาณนี้เลยนะฮะนี่แล้งเลยนะครับนี่หินโผล่มาเลยนะครับแล้งมากช่วงนี้ร้อนมากเลยทีเดียวเชียวนี่ก็มาก็เอาน้ำนะครับเอาน้ำมาให้วัวครับหมดน้ำหมด เติมเสบียง เติมน้ำเติมหญ้านะฮะเอาไอ้นี่เอาไว้ทำไมอ๋อเป็นยาบ่อ๋อมันเป็นยานะฮะเพื่อไม่ให้มันเป็นไอ้อะไรนะเป็นตุ่มเป็นตะปุ่มนะฮะนี่สวยสวยในตัวนี้สวยมากเนี่ยครับเผื่อใครสนใจเนาะโอ้กล้วยก็กำลังดีนะตัวนี้น่าจะได้ที่แล้วนี่ ได้อยู่นะ ขนหญ้ามานะครับผม เติมเสบียงนะฮะ ที่ใส่หญ้า เพิ่มไปแล้วนะครับ เสิร์ฟถึงที่นะครับผม โอ้มีที่เราจะนับแล้วเนาะโอ้มีเนาะ โยโพโรเนาะบัญ บัญอ่ะ
เบิดบ่
เบิดเกิดระยะเลยเดี๋ยวลองนะครับฉีดเจ้าแมลงนี่ดีกว่า หลังจากเติมหญ้าเสร็จก็มาดูผลงานนะฮะ ตัวกำลังสวยนะครับถ้าปล่อยก็น่าจะ20,000ไม่อยู่นะตัวนี้นะครับ สวยเลยตัวผู้นะฮะ ไม่สนิทกับคนนะไม่รู้จักอ่ะ ไปดูดีกว่า บรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อยครับประมาณบ่ายสาม อันนี้เอาน้ำออกหมดแล้วไปต่อนะฮะ หลังจากภารกิจ เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับนะฮะ